ชนะคดีแพ่ง 2 ล้านกว่าแล้วนะครับ แต่ทีนี้จะไปบังคับคดีจำเลยโอนทรัพย์สินหนีทำอย่างไรล่ะทีนี้นะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์นะครับจากเรื่องจริงที่ทนายเจเป็นทนายโจทก์นะครับ ฟ้องจำเลยเนี่ยนะ สี่คนด้วยกันเป็นนิติบุคคล2บุคคลธรรมดาอีก2นะก็เป็น กรรมการบริษัทแล้วก็หุ้นส่วนนะของห้างหุ้นส่วนจำกัดนะ ศาลพิพากษาให้จำเลยทั้ง4เนี่ยนะร่วมกันชำระหนี้นะยอดประมาณ 2.2 2.3 ล้านประมาณนี้นะเป็นเงินลงทุนนะที่ลงทุนธุรกิจอย่างหนึ่งนะอันนี้ผมฟ้องเป็นคดีแพ่งนะเพราะว่าคดีอาญาเนี่ยนะมันไปไม่ได้นะดูแล้วเนี่ยนะมันมีการโอนเงินออกแล้วในช่วงขณะระยะเวลาเดียวกันจำเลยก็โอนเงินเข้านะแล้วก็การทำธุรกิจเนี่ยมันมีอยู่จริงนะครับมันมีอยู่จริงก็เลย ฟ้องอาญาไปบีบเนี่ยผมก็เลยไม่แนะนำทางลูกความนะก็ฟ้องเป็นคดีแพ่งไปสืบพยานเนี่ยศาลพิพากษาให้ชำระนะ2 ล้านกว่านะครับเมื่อต้นปีนะครับแต่ทีนี้แล้วนะครับพอคดีถึง ยังไม่ถึงที่สุดหรอกตอนนี้จำเลยเขาอุทธรณ์กันอยู่นะจำเลยที่3อุทธรณ์อยู่แต่ การที่จำเลยอุทธรณ์เนี่ยนะไม่เป็นเหตุที่จะทุเลาการบังคับคดีนะครับฝ่ายโจทก์เนี่ยจบในศาลชั้นต้นบังคับคดีได้ทันทีนะครับ ปรากฏว่านะครับส่งเสมียนทนายไม่เสมียนหรอกเป็นทีมงานนะครับ ไปคัดตรวจสอบเอกสารที่ดินเรียบร้อยเตรียมตั้งเจ้าพนักงานยึดทรัพย์นะกำลังจะตั้งเรียบร้อยนะ ปรากฏว่า อาทิตย์หนึ่งนะไม่ถึงดีนะก่อนหน้านั้นจำเลยไปโอนทรัพย์สินหนีนะครับเป็นที่ดินนะโอ้ยหลายล้านเลยราคานะ หลายล้านเลยนะครับแค่ราคาประเมินก็5ล้านบวกแล้วนะมันท่วมยอดหนี้นะแต่ทีนี้มันเป็นทรัพย์สินเดียวที่เขามีแล้วก็ฝ่าย โจทก์เนี่ยจะยึดทรัพย์ออกขายทอดตลาดได้นะครับผมก็เลย ประชุมเร่งด่วนกับทางทีมงานนะคือมันก็ต้องแตกเป็นคดีแยกออกมานะเพราะว่าเวลาเรารับทำเนี่ยเรารับทำในการฟ้องศาลชั้นต้นนะครับแล้วก็ในกรณีของการบังคับคดีเนี่ยนะเราก็รับมาอีกก้อนหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องฟ้องเป็นคดีแยกออกมานะครับนะ แต่ว่าก็ถือว่าก็ช่วยลูกความนะแต่มันก็ไม่ได้ทำฟรีหรอกนะ ก็ไปทำให้นะ ฟ้องไป2คดีด้วยกันนะคดีแรกนะก็คือคดีอาญานะโกงเจ้าหนี้นะครับตามประมวลกฎหมายอาญานะมาตรา350นะซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 หรือทั้งจำทั้งปรับนะ ฟ้องที่ศาลเชียงใหม่นะครับ เร็วๆนี้เนี่ยอาทิตย์ ช่วงกลางเดือนนะครับก็จะไปไต่สวนมูลฟ้องนะครับแล้วก็อีกคดีหนึ่งฟ้องเพิกถอนการฉ้อฉลนะเป็นคดีแพ่งนะครับซึ่งตามกฎหมายแพ่งเนี่ยบอกว่าเจ้าหนี้ชอบที่จะร้องขอให้ศาลนะเพิกถอนเสียได้ซึ่งนิติกรรมใดๆที่ รู้อยู่แล้วว่าลูกหนี้เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าจะทำให้เจ้าหนี้เสียเปรียบนะอันเนี้ยเจ้าหนี้ก็ฟ้องเพิกถอนการฉ้อฉลได้นะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา237นะก็ฟ้องไป2คดี1คือ คดีอาญานะ2คดีแพ่งนะเพื่อให้ทรัพย์สินเนี่ยที่โอนไปเนี่ยกลับคืนสู่สภาพเดิมนะครับแล้วก็เอาคดีอาญาเนี่ยนะ ไปบีบเขาเผื่อมันเจรจากันได้ถ้าเจรจากันไม่ได้ก็เอาเข้าคุกไปนะครับอันนี้ก็เป็นช่องทางที่จะดำเนินการนะเราก็ทีมงานทนายเราเนี่ยไม่ยอมให้ใครมาลูบคมง่ายๆนะครับเอาละนะฮะถ้าใครที่มีปัญหาในลักษณะอย่างนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ